สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่ย่าจะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมน้องเห็ดหูหนูกันนะคะกำลังเบ่งบานงามสะพรั่งรอเราไปเก็บอยู่ค่ะ ตามพี่ย่ามาเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Tanya Diary's Life ด้วยนะคะทุกคน ไปค่ะ
ทุกคนดูค่ะ รอบขอนเลยค่ะ รอบขอนเลย รอบขอนเลยค่ะ จะเห็นไม่ชัดนักเพราะว่า โอ้อากาศเย็นมากทุกคน
เพื่อนๆทุกคนค่ะ พี่ย่าเป็นหวัดนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวเย็นมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นพี่ย่าจะพูดน้อยมากเลยนะคะ ยังไงขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ขอให้มีความสุขในการชมค่ะ เป็นการเก็บเห็ดที่เงียบมากเลยนะคะ ปกติพี่ย่าจะจ้อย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 ให้คุณผู้ชมฟังอยู่ตลอดเวลา ฟังจนเมื่อยหูเลยค่ะ แต่วันนี้พี่ย่าจะเงียบมาก เป็นหวัดค่ะ เนื่องด้วยหวัดถามหาอากาศเย็นนั่นเองจ้า
นู่นอีกค่ะทุกคน นู่น ปลายไม้นู่น ขอนนี้ออกมาให้เก็บอีกแล้ว <laughs> ขอนนี้ออกตลอดเลยจ้าทุกคน เก็บแล้วเก็บอีก ก็ยังมีออกมาให้เก็บเรื่อยๆ งาม <laughs> ออกแล้วออกอีกขอนนี้ <laughs> ดูค่ะน่ารักน่ารัก
เหมือนเยลลี่เลยทุกคน สดมากเลยค่ะ ดูรูนี้แล้วกันนะคะ เพราะว่า <laughs> มันเอากล้องเข้าไปไม่ได้
นู่นอีก พี่ยากลัวพี่ยาตกน้ำค่ะทุกคน นู่นค่ะ เดี๋ยวพี่ยาจะเก็บแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนเก็บนะจ๊ะ คนดูตรงนั้นค่ะ โอ้พอไปอยู่ฝั่งนี้ถึงเห็น พี่ยาไม่เห็นนะนี่ นี่ค่ะ เก็บกันเลยจ้ะ เขาเล็กไปจ้ะ เดี๋ยวเราไปเอาตรงนู้น นู่น ไปเอาตรงนู้นกัน เจอแก่อีกแล้ว ตะกี้ก็ทิ้งไปอันนึง อืมอย่าเอาเลยนะทุกคนเนาะ มันแก่อะ ดูขอนนี้ค่ะ ขอนเดียวกันนั่นแหละค่ะ ขอนเมื่อกี้เนี่ย ที่พี่ย่าเก็บ มาออกริมฝั่งนี้ด้วย ปลายไม้นี่ก็ โอ้ยไม่ใช่ปลายไม้ โคนไม้ใช่ไหม โอ้โหดอกนี้ งามมาก ใหญ่มาก ใหญ่แล้วก็หนามากดู ดูค่ะ ใหญ่แล้วก็หนาจริงๆ กรุบกรอบอร่อยมาก รับรองเลยค่ะ เห็ดหูหนูฤดูหนาวนะเพื่อนๆ ดอกเขาก็จะใหญ่จะหนา ถ้าใหญ่ๆอย่างเงี้ยบางคนเขาก็เรียกเห็ดหูช้าง แต่คนไทยเราก็เอามาเรียกกันว่าเห็ดหูช้างบ้างหูหนูบ้างอะไรบ้าง เพราะมันใหญ่ไง มันใหญ่ ดูขอนนี้ค่ะทุกคน ขอนนี้ก็มีมาล้อมมาแหลมค่ะทุกคน นี่ค่ะ มาหลอมมาแหลม นี่จ้ะ ก็เราเก็บเล็กผสมน้อยก็แล้วกันนะจ๊ะเพื่อนๆ พี่ย่าตอนแรกไม่ได้ใส่ถุงมือที่เสร็จแล้วเนี่ย พอเห็นเห็ดแล้วก็เลยแบบเออเอามาใส่ เพราะนั้นถุงมือมันจะ แล้วแต่ว่าพี่ย่าจะหยิบคู่ไหนมาใส่นะคะทุกคนบางทีสีมันก็จะ แตกต่างกัน เนี่ยค่ะ กำลังน่ากินค่ะทุกคน โอ้ ตรงนี้เน่า แต่ดอกนี้ได้ ดอกนี้เด้งๆ นี่ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เล็ก ตรงนี้ก็มีค่ะ แต่ว่าเขายังเล็กนะคะ พี่ย่าจะไม่เก็บค่ะ ฝั่งนี้ก็มีเช่นกันค่ะทุกคน กำลังออกมาเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ดูขอนหนามกุหลาบของพี่ย่านะคะ ตอนนี้เห็ดหูหนูเริ่มออกมาอีกรอบแล้วค่ะ เพื่อนๆจำได้ไหม ขอนเนี้ยที่พี่ย่ามาเก็บคราวที่แล้วอ่ะ เนี่ยค่ะ ที่เก็บไปทำ อ่า เมนูผัดขิงที่เพื่อนพี่ย่าทำเมนูผัดขิงถวายพระนะคะ ขอนนี้เลยค่ะ ตอนนี้กำลังออกมาอีกค่ะ อู้ ออกมา เนี่ยค่ะ กำลัง กำลังเริ่มออกมา นี่อีกค่ะทุกคน นี่จ้ะ มีอีก เนี่ยค่ะ ยิบย่อย ยิบย่อยเนี่ยค่ะ เชื้อเห็ดหูหนูค่ะทุกคน นี่ก็มีค่ะ อันนี้มันเป็นขอนที่มีหนามกุหลาบอ่ะทุกคน สวยค่ะ โอ้ ข้างใต้เพียบเลยจ้ะทุกคน นี่ ที่กำลังออกมาก็เยอะค่ะ อู้ เป็นตุ่มๆขึ้นเต็มเลยค่ะทุกคน ที่ตุ่มๆพวกเนี้ย ที่เพื่อนๆเจอเนี่ย นี่คือเชื้อเห็ดหูหนูจ้ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน อันนี้ที่พี่ย่าจกออกมาจากใต้ขอนเมื่อตะกี้นี้ค่ะ จกออกมาจากจากใต้ขอนเนี่ยค่ะ ข้างใต้ ข้างใต้ ใต้ใต้เนี่ยค่ะ กำลังออกมาอีกชุดนะคะทุกคน เยอะอยู่ค่ะ ต้องคอยแวะเวียนมาดูจ้ะทุกคน โห ทุกคนดูนี่ค่ะ กำลังออกเลย โอ้ย สดมากเลย นี่พี่ย่าจะไม่เก็บนะคะ จะเอาเขาไว้ก่อน ยาวมานี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดหูหนูล้วนๆเลยจ้ะ โอ้ย เพื่อนๆ ดูค่ะ เชื้อเห็ดหูหนูจ้ะ ดูขนาดขอนนี้ขอนเล็กๆนะเพื่อนๆ นี่ เชื้อเห็ดหูหนูทั้งนั้นเลยค่ะ แต่พี่ย่าคงยังไม่เก็บเนาะ เอาเขาไว้ก่อนจ้า โอ้ทุกคนขาดูต้นนี้ค่ะ ดูค่ะกำลังขึ้นเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ ทุกคน เยอะมาก เนี่ยค่ะ ขอนเดียวนะคะเนี่ย โอ้ นี่ค่ะ งามงาม อันไหนเก็บได้พี่ย่าก็จะเก็บไปเลยเนาะจ๊ะ กำลังดึงๆเลยล่ะค่ะทุกคน นี่เพื่อนๆดูเรียงกันออกมาเป็นตับเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ เอาไปแค่นี้ก่อนจ้ะทุกคน เนี่ยค่ะ ที่เหลือเอาไว้เขาโตกว่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ย่าพามาเก็บใหม่นะจ๊ะ โอ้ขอนนี้ก็เยอะแฮะ ขอนเดียวกันนี่แหละค่ะ นี่ทุกคนดู อุ้ย โอ้ my god เดี๋ยวเอาไว้อย่างนี้ก่อน แล้วก็ไล่เก็บเลยจ้ะ เห็ดหูหนูเขาก็เหมือนหูหนูจริงนะเพื่อนๆแล้วความกรุบกรอบนี่ รับประกันจ้ะ เดี๋ยวเราไปล้างเอาจ้ะทุกคน นี่ค่ะ หูหนูนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บใหม่ทุกคนมันเยอะอยู่จ้ะ ทุกคนพี่ย่าถอดถุงมือนะคะ กำลังว่าจะกลับบ้านก็เลยโอ้ไหนๆก็ป่าใกล้บ้านอยู่แล้วแวะดูสักหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวจะพาแวะไปเก็บเห็ดนางรมด้วยนะ เห็ดนางรมไม่โตหรอกค่ะแต่ว่ากำลังน่ากินค่ะดอกกำลังน่ารับประทาน เห็ดหูหนูยังไม่โตนะคะทุกคน ก็ยังเกิดเป็นกระจุกกระจุกกระจุกอยู่นะคะ เราก็จะไม่เก็บค่ะ
นี่ค่ะ ยาวลงไปก็มีนั่นค่ะ มีเชื้อเห็ดอยู่ค่ะ ตรงนี้ก็ถ้าจะเอาก็เอาได้แหละ แต่ว่าเราไม่เก็บดีกว่าเนอะ เอาไว้เขาโตกว่านี้แล้วค่อยว่ากันนะจ๊ะ มีตรงในรูตรงนี้ด้วย แตกเปาะเลยทุกคน น่ารักดี เขาเป็นน้ำไงมันจะฉ่ำ ด้านบนนี้ก็มีจ้ะ แล้วก็ตามร่องนั้นก็กำลังกำลังกำลังขึ้นมาค่ะทุกคน นั่นค่ะกำลังขึ้น ไปค่ะ ไม่เก็บ